สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ วันนี้พามาดูรถขุดนะ เจ้าคูโบต้าฮะ U55S คิด กำลังขุดร่องวางท่อประปาฮะเนี่ย
ใส่นะ
เป็นท่อ HDPE ฮะ วันนี้เจาะดินที่เป็นพื้นถนนเดิมนะ ค่อนข้างที่จะแข็งครับ แต่ว่าก็ผ่านได้สบายฮะ ด้วยน้ำหนักตัวของเขา 5 ตันครึ่งนะ น้ำหนักปฏิบัติการครับ โอ้ เจออะไรนั่น <laughs> พาสกายกับเจ้านายมาดูวันนี้ค่ำเลยฮะ เปิดไฟทำงานแล้วฮะ เสียงเครื่องของเขานี่อย่างนิ่มเลยฮะ เครื่องยนต์ 47.6 พลังม้า เครื่องยนต์ 4 สูบของคูโบต้าครับ มีใบมีดดันดิน บุ้งกี๋ 0.11 คิวฮะ วันนี้เปลี่ยนจากบุ้งกี๋เล็กมาเป็นบุ้งกี๋ปกติของเขาแล้วนะฮะ โอ้ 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 เจอท่อเดิมฮะ เสียงเครื่องเขานี่แทบไม่ได้ยินเลยนะฮะ นิ่มมาก โอ้ สบายสบาย แข็งแค่ด้านหน้าฮะ หลอดไฟนี่สว่างดีฮะ เป็น LED มีลายไพปิ้งมาให้ด้วยนะฮะ หรือว่าลายแยกนะ เอาหัวแยกมาก็สามารถทำงานได้เลยฮะ แต่ว่ามาจากโรงงานนี่ไม่แน่ใจว่าเขาแถมหัวแยกมาให้ด้วยหรือเปล่า เอา เอา เอา
เอาดู
เอา ทำดีๆ ทำดีๆ
เราเอาตูด
เอา โอ้ แกขุดแป๊บเดียว แกจะใกล้จะได้ระดับแล้วนะฮะ
อือฮึ
เอา นาย นาย อย่าไปนะ โคเวียงมาโดนนะ มันดูอยู่ห่างๆ นะฮะ เด็กๆ ก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะ ดูระมัดระวังเป็นพิเศษครับ เอา เดี๋ยวพาเด็กๆ กลับบ้านก่อน มืดแล้ว คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ จบที่รถขุดคูโบต้า U55S คิด มีระบบคิดนะ เป็นระบบการติดตามการทำงานของรถครับ เอา จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ